ยอดเม็ดเงินลงทุนในครึ่งปีแรกจากต่างชาติทะลุ หนึ่ง ล้านล้านบาทแล้วนะครับ จากการที่ต่างชาติหันมาตั้งฐานการผลิตในไทยเพิ่มมากขึ้น เข้ามาหนุนเศรษฐกิจให้เติบโตครับ โดยทาง BOI เปิดเผยนะครับว่าประเทศไทยยังคงเป็นแหล่งดึงดูดเงินลงทุนจากต่างชาติ โดยมีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI ทะลุ หนึ่ง ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว โดยมีโครงการที่เข้ามาขอรับการส่งเสริมถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โครงการ สะท้อนความเชื่อมั่นของนักทุนไทย และก็นักทุนต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยในตอนนี้ครับ ข้อมูลนะครับระบุว่าต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ฮ่องกง จีน อังกฤษ ญี่ปุ่น มีการลงทุนแบบ FDI หรือว่าลงทุนโดยตรง พุ่งแรงเลยทีเดียว สิงคโปร์ครองแชมป์นะครับ ขอ BOI กว่า สองแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ตามมาด้วยฮ่องกง จีน อังกฤษ ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลงทุนในโครงการ Data Center เอ ไอ ยานยนต์ไฟฟ้า ชิ้นส่วนรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ครับ กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มาแรงครับ มีอุตสาหกรรมดิจิทัล ห้าแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ยานยนต์ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท พลังงานหมุนเวียน สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท เกษตร แปรรูป อาหาร การแพทย์ การท่องเที่ยว ตามมาด้วยครับ ส่วนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Smart Industry นะครับ ไม่ว่าเป็นโครงการปรับปรุงกิจการให้มีความ smart แล้วก็ Sustainable มีถึง สามร้อยหกสิบห้า โครงการ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว เช่นการใช้พลังงานทดแทน ใช้ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ และ ไอ โอ ที ครับ โดยพื้นที่ที่ครองแชมป์การลงทุนมากที่สุด คือภาคตะวันออก มูลค่าการลงทุนสูงสุดถึงกว่า หกแสนหกหมื่น ล้านบาท รองลงมาคือภาคกลาง ภาคใต้ อีสาน ตะวันตก และภาคเหนือครับ ซึ่งการลงทุนในครั้งนี้นะครับ คาดว่าจะจ้างงานเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตำแหน่ง พร้อมกับใช้วัตถุดิบในประเทศกว่า สามแสนหกหมื่น ล้านบาท แล้วก็เพิ่มมูลค่าการส่งออกกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ เลขาธิการ BOI บอกนะครับว่าแม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่บริษัทระดับโลกก็ยังคงเลือกไทยเป็นฐานการลงทุนระยะยาว เพราะพื้นฐานแข็งแกร่ง ระบบการลงทุนนะครับ แล้วก็นโยบายของภาครัฐที่หนุนเต็มที่ครับ